สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพามาเที่ยวสวนในบ้านของครูนะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็นสวนสวรรค์ <laughs> วันนี้ครูนี่พามาเที่ยวสวนสวรรค์นะคะ กับ บรรยากาศพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน โอ้โห โรแมนติกไหมคะ โรแมนติกไหมคะ อยากจะมานั่งอยู่กับครูฮันนี่ไหมอ่ะใครอยากจะมานั่งอยู่กับครูฮันนี่บ้าง ไหนพิมพ์มาหน่อยสิว่าบรรยากาศโรแมนติกไหมนะคะ อันนี้เป็นสวนตรงระเบียงบ้านของครูฮันนี่เองนะ มาวันนี้มาไลฟ์โดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าไหนดูซิว่าจะมีคนเข้ามาดูกี่คนนะคะ สวัสดีทุกช่องทางเลยนะ สวัสดี TikTok ด้วยนะจ๊ะ สวัสดี Facebook นะคะในเพจแล้วก็สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะอ่าโอเค เข้ามาแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้น่าเรียนไหมสามกฎทองของการขายของออนไลน์ให้ขายดีนะคะอ่ะใครชอบฉากของครูนี่วันนี้บ้างนะคะ ไหนพิมพ์มาหน่อยซิว่าวันนี้ฉากสวยไหม อยู่แต่ในสตูดิโอกันมาทุกวันนะคะ เบื่อละวันนี้ออกมานั่ง ชื่นชมบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาดูนี่มีเรือด้วย เห็นไหมเนี่ยครูก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกวันครูจะมานั่งตรงนี้นะ ตอนเช้า ตอนเย็น ซึ่งตรงนี้ข้อดีคือว่าแดดจะไม่แบบไม่ส่องแรงมากนะคะ คืออยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันเลยแดดจะมาช่วงบ่ายๆตอนเช้าครูก็จะมานั่งตรงนี้มานั่งทำสมาธินะคะ มานั่งอ่านหนังสือ บางทีก็มาทานข้าวตรงนี้ข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นนะคะ แล้วแต่อารมณ์คือมันสวยมากเลยอ่ะสวยไหมล่ะ อ่า ตรงนี้ อ่าโอเคนะคะ สวยไหมไหนคอมเมนต์มาหน่อยสิสวยครูฮันนี่สวยนะคะ คุณวาทินีบอกอ่าโอเคโอเคจ้าโอเคค่ะ อ่าอันนี้นะคะก็เป็นสวนตรงระเบียงที่ครูเนี่ยเพิ่งไปซื้อต้นไม้มาจัดใหม่นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่เคยมาที่นี่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ พอดีว่าครูยุ่งมาก ไม่มีเวลาแบบจัดบ้านเลย ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าอารมณ์ดีเลยไปซื้อต้นไม้มาเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็เลยแบบว่าสวยไหม โอ้โหฉากสวยมากคุณวันดีบอกนะคะ คุณก้อยใช่ไหมหรือคุณกลบอกว่าชอบมากนะคะ คุณนิพาวันบอกว่าสวยค่ะกบให้หัวใจมารัวๆนะคะ คุณวิจิตาบอกว่าครูสวยค่ะขอบคุณนะคะ คุณธนเดชบอกว่าสวยครับครูอ่ะโอเค ก็หวังว่าเสียงเรือมันจะไม่รบกวนนะ หวังว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงครูชัดเจนนะคะ พอดีเรือเห็นไหมเนี่ยเขียวๆ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือเป็นเรือขนส่งสินค้านะคะเขาก็จะมาอย่างเงี้ย อ่าช่วงเย็นๆหรือว่าบางทีก็เป็นช่วงตอนเช้าๆนะคะ แล้วแต่อืม โอเคเดี๋ยวครูเช็คภาพก่อนนะคะ อ่าวันนี้ลองมา test live ตรงนี้ดูครั้งแรกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่าโอเคภาพพอได้อยู่นะไม่ได้ไม่โอเคนะครูผิวพรรณออร่ามากโอเคขอบคุณค่ะนักเรียนที่ได้มาเจอตัวจริงของครูนี่ก็ก็จะพูดอย่างนั้นนะคะอันนี้ครูไม่ขอถ่อมตัวนะคะไม่ขอเขาเรียกว่าอะไรไม่ขอถ่อมตัวนะคะเพราะว่าอ่ามันมีความยืนยันจากนักเรียนคนที่ได้มาเจอครูจิตตัวจริงๆเขาบอกว่าในจอที่คุณเห็นครูนี่เป็นยังไงตัวจริงคือเป็นอย่างนั้นเลยนะคะคือผิวพรรณนี่ผ่องใสออร่ามากนะคะโอเคอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนขอบคุณมากเลยนะจ๊ะทุกคน เอายังพร้อมเรียนหรือยังนะคะอ่าชอบมากสวยค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนนะคะวิธีการขายของออนไลน์นะคะให้ขายดีวันนี้แบบว่าเอาคีย์ทองมาบอกกันเลยนะ คีย์ทองนะคะกฎทองเลยนะ พร้อมเรียนหรือยังอ่ะขึ้นเลยนะคะ อืม อ่า เดี๋ยวย่อส่วนลงมานิดนึงก่อน อ่ะ ต้องไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะข้อที่หนึ่ง มาถึงใส่เลยนะใส่แล้วก็เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะอ่ะระหว่างนี้ช่วยกันแชร์ด่วนๆเลยทุกคนจ๋าสวยตลอดตลอดขอบคุณค่ะ อ่ะระหว่างนี้ทุกคนช่วยกันแชร์ด่วนๆเลยนะครูรีบมาแล้วครูรีบไปแล้วนะคะ <laughs> พอดีอ่า จะไปรับรูปนะคะเอารูปเนี่ยส่งให้ร้านถ่ายรูปเขาปริ้นไว้รูปแบบใบใหญ่เลยเดี๋ยวจะรีบไปรับเดี๋ยวร้านเขาปิดตอนสองทุ่มนะคะดังนั้นจะรีบมาไลฟ์แล้วก็จะรีบไปแล้วอืมโอเคอ่ะสามกฎทองของการขายของออนไลน์ให้ขายดีนะคะกฎข้อแรกก็คือ กฎข้อที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวนะ กฎข้อที่หนึ่งนะคะ คุณต้องทำให้คนเนี่ย อะไรก่อน คุณอยากจะขายของออนไลน์ให้ขายดี กฎข้อแรกคือ ต้องทำให้คน รู้จัก คุณนะคะกฎข้อที่หนึ่งคือต้องทำให้คนรู้จักคุณก่อนโอเคปะเพราะอะไรนะคะเราเนี่ย จะซื้อของจากคนที่เรารู้จักถ้าเป็นคนแปลกหน้ามาขายของให้เราเช่นอยู่ดีๆเนี่ยเอ่อคุณไม่เคยคุณอายกตัวอย่างเช่นคุณเพิ่งเคยเห็นหน้าครูฮันนี่เป็นครั้งแรก คุณคิดเยอะไหมก่อนที่คุณจะซื้อของอะไรสักอย่างจากครูฮันนี่เนี่ย ในใจจริงๆตรงนี้มันเป็นเป็นเป็นพฤติกรรมธรรมชาติปกติของมนุษย์โดยทั่วไปเลยนะคะว่าเรามักจะไม่ค่อยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซื้อของจากคนที่เขาไม่รู้จักหรือว่าไม่คุ้นหน้ามาก่อนเพราะหนึ่งอะไรคะหนึ่งกลัวโดนหลอกสองไม่รู้ว่าของที่เอามาขายเนี่ยกลัวโดนหลอกหมายความว่าฉันซื้อไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะออนไลน์นะซื้อไปแล้วฉันจะได้ของมาปะเนี่ยใช่ไหมคะสอง เอ่อของมันจะดีจริงหรือเปล่าเนี่ย เข้าใจปะแต่ถ้าหากว่าอ่ะสมมุติว่าร้านร้านเนี้ยเป็นร้านที่เพื่อนคุณแนะนำมา สมมุติคุณไปไปบ้านเพื่อน แล้วเห็นว่าโอ้เนี่ยมีไฟอ่ะมาบ้านครูฮันนี่เห็นครูนี่ซื้อไฟมาโอ้โหใช้งานดีมากเลยถามครูนี่ว่าครูนี่ซื้อไฟจากที่ไหน แล้วครูนี่ก็แนะนำไปโอเค ซื้อที่ร้านนี้นะ คุณซื้อเลยถูกไหมคะ กับระหว่างคุณไปเจอไฟในอินเทอร์เน็ต ในราคาเท่ากันเนี่ยอ่ะสมมุติว่าราคา ห้าพัน คุณก็อาจจะคิดนิดนึงอะว่า เอ๊ะ ถ้าฉันโอนเงินไปเนี่ย ห้าพันเนี่ย จะส่งของให้ฉันไหมเนี่ย แต่ระหว่างอีกร้านหนึ่งที่คุณที่คุณนี่เนี่ยซื้อมาแล้ว แล้วบอกคุณว่าเนี่ยซื้อจากร้านนี้ บริการดีมากเลย เงิน ห้าพัน เท่ากัน คุณไปซื้อร้านที่เพื่อนคุณแนะนำถูกปะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ารู้จัก ถูกไหมถูกไหมคะ รู้จักผ่านเพื่อน มันคือมันผ่านความได้รู้จักกันมาแล้วนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้น ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากคุณอยากจะขายของออนไลน์นะคะ หน้าที่สำคัญของคุณเลยเนี่ยก็คือทำให้คนรู้จักตัวคุณก่อน ก่อนที่คุณจะขายของให้เขา ต้องทำให้เขารู้จักคุณก่อน เพราะว่าคุณไม่ได้ขายของอยู่แถวบ้าน ที่จะมีแค่คนในละแวกใกล้เคียง ในละแวกบ้านคุณจะมาซื้อของของคุณไม่ใช่นะคะ คุณขายออนไลน์เนี่ยคือขายทั่วโลก เข้าใจปะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยด้วยนะคะ คุณขายของให้คนทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยถ้าคนเขาไม่รู้จักคุณ มันก็ยากมากที่เขาจะมาซื้อของของคุณ โอเคไหมอ่ะครูสอนเลยนะ กบไปธุระก่อน โอเคจ้ากบขอบใจมากที่เข้าแวะเข้ามานะคะ คุณแพนด้าสวัสดีนะคะอ่าคุณอุสาใช่ไหม สวัสดีคุณครูคนสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่าโอเค วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะ วันนี้เรามาไลฟ์แบบว่าเป็นบรรยากาศสวนนะคะ เป็นสวนอีเดน <laughs> เป็นสวนอีเดน เป็นสวรรค์ที่บ้านของครูนี่เองนะคะอ่าโอเค ข้อที่หนึ่งคือต้องทำให้คนเนี่ยรู้จักคุณก่อนนะคะ เหตุผลคือตามที่ครูบอกไปเลยนะคะ แล้วก็อะไรอีกนอกจากนี้นะคะอ่ากฎทองข้อที่สองอ่าอยากรู้ข้อที่สองไหมอยากรู้ช่วยกันแชร์นะคะ วันนี้เอามาให้สามกฎทองซึ่งสำคัญมากๆ เอาเป็นว่าถ้าแค่คุณรู้แค่สามกฎทองนี้จริงๆสามกฎทองนี้เป็นสามกฎทองที่ครูนี่ใช้เองในการทำเพจของตัวเองนะคะ จะเห็นว่าเพจครูนี่ทำมาตอนแรกครูนี่ไม่มีของขายนะ แต่ว่าพอรู้สามกฎทองนี้ที่ที่ครูนี่ได้เรียนจากอาจารย์บัณฑิตนะ แล้วก็เอามาใช้เองนะคะ แล้วก็เออพิสูจน์แล้วว่ามันจริงมัน work นะคะ ใช้ได้ผลนะคะ อันแรกก็คือทำให้คนเนี่ยรู้จักคุณก่อนนะคะ ก็ด้วยการทำอะไรคะ ถ้าเป็นออนไลน์ทำคลิปวิดีโอนะคะทำไลฟ์นะคะ ก็คือทำงานผ่านทางหน้าเพจเนี่ย ที่คุณไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยมีคนเห็นคุณเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น แปลว่าก็จะมีคนที่รู้จักคุณเยอะขึ้น เยอะขึ้นตามไปด้วย โอเคไหมอ่ะต่อมานะคะ ข้อที่สองทำให้คนรู้จักแล้วต่อไปต้องทำอะไรคะ ต่อไปกฎทองข้อที่สองคือคุณต้องทำให้คนชอบคุณ นะคะกฎทองข้อที่สองคือพอเขารู้จักแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าโอเคเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยซื้อจากคนนี้มันคือการบอกต่อนึกออกไหมคะถ้าเพื่อนบอกเนี่ยมันตัดสินใจง่ายละ แต่ถ้าหากว่าเขารู้จักคุณผ่านทางออนไลน์เช่นคุณมานั่งไลฟ์ของคุณนี่หรือว่าเขารู้จักคุณผ่านทางคลิปวิดีโอหรือผ่านทางรูปภาพที่คุณยิงโฆษณาไปโดนเขา สิ่งแรกที่คนเขาจะมาเช็คคือเขาจะเข้ามาในเพจของคุณแล้วเช็คดูก่อนว่าไอเพจเนี่ยมันทำอะไรมามากกว่านี้ไหมหรือว่ามันมีแค่รูปนี้รูปเดียวแล้วมันก็มายิงขายยิงโฆษณาขายของถ้าเป็นครูเนี่ยแม้แต่ของราคาสองร้อยบาทครูก็ยังคิดเลยนะว่าครูจะโอนเงินให้กับเจ้านี้ดีไหมนะคะดังนั้นเนี่ย เราอาจจะทำให้คนรู้จักเราด้วยการยิง ad ก็คือให้มันไปเข้าสายตาเขาแต่เขาจะซื้อของเราได้เนี่ยอีก step หนึ่งก็คือพอเขารู้จักเราแล้วเนี่ย เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบเราด้วยโอเคไหมเพราะอะไรอ่ะครูอธิบายให้ฟังนี้นะสมมุติว่า สมมุติว่าตัวคุณเนี่ยค่ะ มีเซลล์มาขายของให้คุณ หรือว่ามีมีคลิปวิดีโอเนี่ยลอยมา คนขายของเหมือนกันเลยนะสินค้าเหมือนกันเดะเลยนะคะ คนนึงเนี่ยคุณเห็นหน้าแล้วคุณรู้สึกถูกชะตามากเลยคุณเห็นหน้าแล้วคุณรู้สึกแบบว่าโอ้โหเห็นเขาแล้วสบายใจอยากดูนานๆรู้สึกอะไรคะ ชอบเขาจังเลยไก่คนนึงโผล่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห โผล่มาประจันหน้าอย่างนี้แบบหน้าตาแบบไม่ดูแลตัวเองเลยอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วแบบเราตกใจมากเลยนะคะรู้สึกแบบเสียสายตามากเลยที่ได้ที่ได้เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกอะไร คุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณไม่สบายใจจากเดิมทีคุณอาจจะแบบ happy อยู่แล้วแต่พอเห็นหน้าเขาแล้วรู้สึกแบบโอ้ตกใจมากนึกออกไหมแปลว่าอะไรคะคุณไม่ได้รู้สึกประทับใจคุณไม่ได้รู้สึกว่าชอบเขาแล้วถ้าเจอแบบนี้คุณอยากจะซื้อของจากเขาปะ อ่ะครูยกตัวอย่างให้ฟังอีกอย่างง่ายๆถ้านึกภาพในนี้ไม่ออกนึกภาพเป็นชีวิตข้างนอกก็ได้ที่ไม่ใช่ออนไลน์ถ้ามีคนสองคนสมมุติเขามาขายประกันให้คุณ คนนึงเนี่ยโอ้โหบริการดีมากเลย เออยกตัวอย่างนี้ก็ได้ลำโพงที่ครูซื้อมาเนี่ยเจ้าที่ครูซื้อมาเนี่ยโอ้โหบริการดีมากนะคะแม้ว่าครูจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ว่ารู้เลยว่าเขาเนี่ยบริการด้วยใจแล้วก็เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าแบบทำทำจากใจว่าอยากจะขายของอ่ะเอ้ยว่าอยากว่าอยากจะให้บริการนะคะแต่อีกเจ้านึงเนี่ยเออครูเข้าไปเช็คสเปคของลำโพงแล้วเออก็ดูดีนะดูแล้วน่าจะเสียงดีเหมือนกันนะแต่ ไม่มีคนมาขาย ครูดูจากเว็บไซต์อย่างเดียวแห้งๆไม่มีคนมาคุยด้วยนะคะมันก็ไม่ครูก็ไม่ได้รู้สึกเกิดความรู้สึกว่าชอบอะไรขึ้นมาแม้ว่าเขาจะทำเว็บไซต์สวยก็ตามแต่แต่พออีกเจ้าหนึ่งเนี่ยมีคนเข้าใจปะมีคนเข้ามามันได้คุยกันนะคะเราได้เหมือนได้รับรู้ถึงความมีชีวิตของเขาเนี่ยมันทำให้เราเกิดอะไรคะเกิดอารมณ์เกิดความชอบขึ้นมานะคะครูก็ตัดสินใจง่ายเลยโอเคฉันซื้อจากคนคนนี้แหละเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็บริการฉันมากกว่าที่ฉันจะซื้อจากเว็บไซต์ถ้าหากว่าซื้อจากเว็บไซต์ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลยไม่รู้เลยเนี่ยว่าถ้าลำโพงฉันมีปัญหาฉันติดต่อไงเนี่ยติดต่อยากปะเนี่ยนึกออกปะคะ ดังนั้นเนี่ย การทำออนไลน์นะเหมือนกันนั่นแหละถ้าคุณออกถ้าคุณเอาแต่รูปสมมุติเขาจะขายลำโพงเนี่ยเอาแต่รูปแล้วยิงโฆษณามาใส่มันก็ตัดสินใจยากแต่ถ้าหากว่ามาเป็นคนเนี่ยมาแบบครูฮันนี่อย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดแล้วก็มาสอนแล้วก็มาทำให้เขารู้สึกว่า ชอบเรานะคะเขาก็ตัดสินใจง่ายขึ้นที่จะซื้อสินค้าจากเราโอเคไหมเพราะนะคะเหตุผลคือไม่มีใครซื้อของจากคนที่เขาเกลียดที่หน้า คนเราซื้อของจากคนที่เรารู้สึกชอบรู้สึกรักรู้สึกพึงพอใจถูกไหมตัวคุณถูกไหมคะอ่านนะครูขออ่านคอมเมนต์หน่อย โค้ชนาสวัสดีนะคะคุณไปด้วยกันสวัสดีค่ะ คุณฮันนะนะคะสวัสดีจ้ะอ่าโอเควันนี้ครูมาไลฟ์แบบว่าไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะอ่าช่วยกันแชร์หน่อยแล้วเดี๋ยวจะรีบไลฟ์แล้วก็รีบไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไป รับรูปนะคะรับรูปรูปถ่ายนะรูปถ่ายนะคะไม่ใช่ลูกนะคะคุณนี่ยังไม่มีลูกนะคะอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวครูขยับจอขึ้นมาหน่อยเนาะ อ่านะคะ ต่อมานะคะข้อที่หนึ่งคือทำให้คนเนี่ยรู้จักคุณข้อที่สองคือทำให้คนชอบคุณนะคะและข้อที่สาม ทำให้คน ทำให้คนเชื่อใจคุณ ข้อนี้คือข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะในการทำออนไลน์นะคะคุณต้องทำให้คนรู้สึกว่าเขาเชื่อใจคุณ ทำไมข้อนี้จึงสำคัญ อยากรู้ไหมทำไมข้อนี้จึงสำคัญอ่ะอยากรู้ช่วยกันแชร์นะคะอยากรู้ช่วยกันแชร์ทำไมข้อนี้จึงสำคัญเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ฟังว่าทำไมข้อนี้สำคัญมาก อ่ะ ความเชื่อใจนะ คนเนี่ยจะซื้อของจากเราคือเขาต้องทำอะไรคะเขาต้องทำการโอนเงินถูกไหมคนจะซื้อของจากเราเนี่ยเขาต้องทำการโอนเงิน ถ้าหากว่าเขายังไม่เชื่อใจ คนคนนี้บริษัทนี้เพจนี้ การโอนเงินจะไม่มีทางเกิดขึ้น ความเชื่อใจทำให้เกิดการโอนเงิน นะคะถ้าคุณได้รับความเชื่อใจจากคนแล้วเนี่ยเขาจะโอนเงินให้คุณโอเคไหมดังนั้นนะคะหน้าที่ของคุณคือขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยตอนจบคือคุณจะต้องทำให้คนรู้สึกว่าเขาเชื่อใจคุณนะคะแล้วทำยังไงให้คนเชื่อใจ อ่ามีคำถามแล้วใช่ไหมแล้วทำยังไงให้คนเชื่อใจ อ่าโอเคใครอยากรู้หมอหน่อยสวัสดีจ้าหมอหน่อยน่ารักมากนะคะอ่าเป็นลูกศิษย์มาเรียนเวิร์กช็อปนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาโหกลับไปนี่ตั้งใจปรับลุคเลยนะครูแนะนำอะไรก็ไปทำตามนะคะน่ารักมากน่ารักมากนะคะแล้วก็ปรับลุคไปแล้วสวยขึ้นเยอะเลย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะอ่าโอเค อยากรู้ไหม ว่าทำยังไงนะคะให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเชื่อใจเรา อ่ะใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้นะคะเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ฟังว่าทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเขาเนี่ยเชื่อใจเรานะคะ เนี่ยอย่างหนึ่งนะ ไม่อยากจะบ่นเลยแต่ว่าได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงใช่ไหมตอนเย็นๆเนี่ยจะชอบมีเรือนะคะที่เขาแบบว่าเหมือนเป็นเรือล่องพาทานอาหารอะแล้วก็มาเปิดเพลงอย่างเงี้ยทำให้ครูเสียบรรยากาศมากเลยนะเพราะว่าในบ้านครูนี่จะเปิดเพลงแจ๊สนะคะ <laughs> และเรือล่องมาเนี่ยเป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะนั่งตรงนี้ตอนเย็นก็จะจะเสียบรรยากาศนิดนึงจากเสียงเพลงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของเป็นใครนะคะจะฝากไปบอกเขาหน่อยว่าช่วยเปลี่ยนเพลงได้ไหมมันทำลายบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยามากเลยนะคะเออใครรู้จักกับเจ้าของเนี่ยฝากไปบอกเขาหน่อยนะคะอืมอยากรู้นะคะ หมอหน่อยบอกว่าขอบคุณค่ะครูคุณณัฐพรบอกว่าอยากรู้ค่ะอ่ะโอเคอยากรู้ช่วยกันแชร์ครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่เดี๋ยวครูบอกนะคะว่าทำยังไงให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเชื่อใจเรานะคะอ่ะมา ช่วยกันแชร์ขออีกสิบคนตอนนี้อยู่กันเก้าสิบคนละนะคะขออีกสิบคนนะคะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเชื่อใจเรานะคะ วิธี ทำให้คนเชื่อใจ อ่ะนี่แพงอันนี้แพง นะคะอันนี้แพง เทคนิคของมันนะคือ ความจริงใจนะคะ เวลาที่คุณออกนอกออกออกหน้ากล้องเนี่ยครูนี่จะพูดเสมอเลยว่าให้เป็นตัวเอง การที่เราเป็นตัวเองเราจริงใจเราไม่โกหกนะคะอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยคือการทำงานของครูเนี่ยบางครั้งครูก็ไม่ได้ทำแล้วแบบ perfect ทุกครั้งนะคะยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ครูเปิด pre-order ครีมรองพื้นใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยครูไม่คิดว่ามันจะขั้นตอนขบวนการผลิตเนี่ยมันจะยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานานขนาดนี้นะคะครูเข้าใจว่าโอเคภายในสามสิบวันเนี่ยมันน่าจะเสร็จได้แล้วแต่ทีเนี้ยมันไม่เสร็จตามระยะเวลาที่ครูวางแผนไว้ทีนี้ในสิ่งที่ครูทำเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยก็โอนเงินมาแล้วใช่ไหมเป็น pre-order ถูกไหมคะครูก็ให้ทีมงานเนี่ยพอรู้ว่าโอเคมันเสร็จไม่ทันเวลาที่นัดกับลูกค้าไว้เนี่ยครูก็บอกทีมงานว่าให้ส่งข้อความกลับไปหาลูกค้านะแล้วแจ้งลูกค้าว่าเดี๋ยวเราจะคืนเงินให้ เพราะว่าสินค้าเนี่ยผลิตเสร็จไม่ทันนะคะแล้วก็ให้เขาเนี่ยสั่งใหม่ตอนที่มีสินค้ามาแล้วดีกว่าอ่ะอันนี้ก็แสดงออกถึงอะไรคะแสดงออกถึงความจริงใจเห็นไหมคะอย่างเนี้ยตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะการที่คุณจะทำให้คนเชื่อใจเนี่ยก็คือคุณจะต้องจริงใจแม้ว่าไม่ว่าจะเป็นการพูดผ่านหน้ากล้องแบบนี้ใช้คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันคือตัวตนของคุณจริงๆอ่ะมันคือตัวคุณจริงๆคุณไม่ได้เฟคคุณไม่ได้มาหลอกลวงนะคะความจริงใจของคุณมันจะแลกมาด้วยความเชื่อใจของลูกค้านะคะ แชร์แล้วค่ะหมอหน่อยบอกขอบคุณจ้า เหมือนนักเรียนที่มาเรียนกับครูเนี่ยครูเปิดสอนเวิร์กช็อปนะคะ แต่งหน้าปรับลุคนะคะสามรอบละสามรุ่นละ นักเรียนแต่ละรุ่นเนี่ยเขาโอนเงินมาเรียนนะคะอ่ะคนละตีไปคนละ สองหมื่นนะคะทำไมเขายอมโอนเงินจำนวนนี้มาเรียนกับครู เพราะว่าเขาไงคะเขารู้สึกว่าเขาเชื่อใจนะคะ ตัวตัวครูเองก็เหมือนกัน เวลาครูจะตัดสินใจ อย่างเช่นครูจะไปเรียนกับใครครูจะไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตอย่างเงี้ยครูโอนเงินให้ <laughs> โอนเงินให้อาจารย์ จ่ายค่าหน่วยกิตนะคะครูก็จ่ายค่าหน่วยกิตที่มาเรียนเนี่ยคือมันก็มันก็หลายบาทใช่ไหม แต่ครูกล้าโอนเพราะว่าครูรู้สึกว่าครูเชื่อใจนะคะครูรู้สึกว่าครูเชื่อใจและเขาไม่หนีเขาไม่หลอกลวงนั่นคืออะไรคะครูเชื่อใจอาจารย์บัณฑิตเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์แสดงความจริงใจออกมาให้ครูเห็นนะคะและเราเนี่ยทำงานอยู่ผ่านทางหน้าจอเราทำให้คนรู้สึกว่า ได้รับความจริงใจจากเราได้ยังไงอ่ะครูมีอีกเทคนิคนึงนะคะถ้าหากว่าคุณมีลูกคุณมีครอบครัวให้เอาลูกเอาครอบครัวเอาพ่อเอาแม่ใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยเอาออกมาโชว์หน้ากล้องเลยนี่จะทำให้คนเนี่ยจริงใจ รู้สึกว่าคุณเนี่ยจริงใจกับเขามากๆเลยนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะนะเอาลูกออกมาออกหน้ากล้องนะคะถ้ากล้าเอาลูกมาออกเนี่ยโอ้โหคือแบบมันวัดกันเลยอะว่าโอเคไม่กล้าหลอกลวงหรอกไม่งั้นคือดับอนาคตลูกเลยนะอ่ะแต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีใช่ไหมเหมือนครูนี่เนี่ยครูนี่เป็นโสดใช่ไหมคะตอนนี้ณตอนนี้นะคะณตอนนี้เนี่ยโสดอยู่ก็ไม่มีครอบครัวใช่ไหมคะไม่มีลูกอ่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่นี่กับครูซึ่งครูใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็แทบจะไม่ค่อยกลับบ้านเลยบ้านครูเนี่ยอยู่เพชรบูรณ์นะคะซึ่งคุณแม่ครูเนี่ยอยู่เพชรบูรณ์แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเดินทาง เพราะว่าจากเพชรบูรณ์นั่งมากรุงเทพเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะคะแม่แม่ของครูฮันนี่นี่ไม่ชอบเดินทางเลยเพราะว่านั่งรถนานๆแล้วรู้สึกเวียนหัวแล้วก็ความดันขึ้นนะคะเขาก็ชอบอยู่เพชรบูรณ์เพราะว่าเพชรบูรณ์อากาศดีมากเขาบ้านเขาอยู่บนเขาเลยอย่างเงี้ย ครูก็ไม่ได้มีโอกาสที่แบบว่าจะเอาครอบครัวมาโชว์แต่ว่าทุกครั้งที่ครูนี่ออกหน้ากล้องทำไมคนจึงกล้าโอนเงินมาเรียนกับครูนี่กล้าโอนเงินมาซื้อสินค้าของครูนี่นะคะครูก็โอเคครูไม่มีครอบครัวมาโชว์แบบนั้นแต่สิ่งอื่นที่ครูทำได้ก็คือทุกครั้งที่ครูออกหน้ากล้องเนี่ยครูพูดความจริงครูแสดงออกถึงความจริงใจที่ครูมีครูสอนเวลาครูสอนครูสอนเต็มที่นะคะกรณีบางคนอาจจะรู้สึกอ่าอย่างนักเรียนบางคนเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะบางเคสที่อาจจะเกิดแบบว่าความเข้าใจผิดหรือว่ารู้จักครูนี่แบบว่าผิวเผินอะไรเงี้ยแล้วมาเรียนเนี่ยแล้วก็จริงๆก็มีอยู่แค่เคสเดียวนะคะตั้งแต่ครูสอนมานักเรียนแบบว่าเป็นร้อยแล้วเนี่ย ก็มีเกิดขึ้นแค่เคสเดียวน่าจะเกิดจากการ เข้าใจผิดนะคะแล้วทำให้เขาเนี่ยมาเรียนแล้วไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังไว้นะคะก็คือเขาเนี่ยลงมาลงเรียนแต่งหน้าแต่สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยแต่งหน้าอย่างเดียวนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยเขาคาดหวังว่าครูจะพาออกหน้ากล้องด้วยคือจะสอนทำไลฟ์จะสอนทำอะไรทุกอย่างเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในราคาที่เขาจ่ายมานะคะ เพราะว่าสอนทำไลฟ์อย่างเดียวเนี่ยครูจะจัดเวิร์กช็อปวันที่ สิบเจ็ด มกราเนี่ยทำไลฟ์อย่างเดียว หนึ่ง วันเนี่ยราคา ห้าหมื่น แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยการจ่ายเงินมาเรียนแต่งหน้าราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วแบบว่าจะเอาแบบโอ้โหเรียนรู้ทั้งหมดอย่างนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะครูก็เลยโอเคนะคะก็ก็แฟร์วิธีที่ครูนี่แก้ปัญหาก็คือครูแสดงออกถึงความจริงใจว่าถ้าเป็นเงินที่ไม่มีความสุขครูนี่ไม่เอานะคะเป็นเงินที่ไม่มีความสุขครูนี่ไม่เอาครูนี่ก็เลยบอกทีมงานว่าโอเคอาจจะเกิดความเข้าใจผิดจากตัวเขาเองหรือว่าจากอะไรไม่แน่ใจนะคะครูก็คืนเงินให้ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแสดงออกถึงความจริงใจนะคะครูนี่มาพูดตรงนี้นี่ก็คือการแสดงออกถึงความจริงใจของครูนี่ครูนี่แบบไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไรอ่ะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครูนี่ก็พูดตรงๆว่าโอเคครูก็ไม่ได้แบบไม่ได้ perfect ไปทุกอย่างอ่ะนักเรียนอาจจะคาดหวังเกินที่แบบเกินเกินในสิ่งที่ตัวเองจ่ายมาครูก็โอเคก็แฟร์ๆ only happy money เท่านั้นนะคะที่นี่นะคะใครเงินไหนที่ไม่ happy ครูนี่ไม่รับนะคะอันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งถ้าหากว่าคุณตัวคนเดียวเหมือนอย่างครูนี่ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้คนเนี่ยรับรู้ได้ว่าเรามาอยู่ตรงนี้เรามีความจริงใจให้กับเขาไม่มีอะไรที่เราจำเป็นจะต้องหมกเม็ดนะคะยังไงเนี่ยถ้าคุณทำออนไลน์นะออนไลน์จะอยู่กับคุณจากนี้ตลอดไปนะคะคุณมองเกมระยะยาวเลยอย่ามองมันแค่สั้นๆเพราะถ้าหากว่าชื่อเสียงคุณพังเกิดความไม่ได้รับความเชื่อใจจากลูกค้าเนี่ยมันจะเกิดปัญหาในชีวิตคุณระยะยาวเลยนะซึ่งตอนนี้มันก็มีหลายคนที่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคะซึ่งครูเองก็ไม่ได้อยากให้นักเรียนเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่นำเสนอออกไปนะคะพยายามเอ่อไม่ใช่พยายามอ่ะให้พูดทุกอย่างที่มันเป็นความจริงแสดงออกถึงความจริงใจให้กับลูกค้ารู้นะคะนั่นแหละมันจะนำมาซึ่งยอดขายนะคะแล้วมันจะทำให้คุณขายของดีเรื่องอย่างเงี้ยมันสัมผัสได้ด้วยใจโอเคไหมเรื่องนี้มันสัมผัสได้ด้วยใจแล้วคือแบบว่าเอ่อมันง่ายมากนะคะแค่คุณเป็นตัวเองแล้วก็เอ่อนำเสนอเฉพาะสิ่งที่มันเป็นความจริงนะคะอะไรที่ทำผิดไปก็แค่ขอโทษโอเคไหมนี่ออนไลน์คือมันจะต้องเบอร์นี้เลยนะคะจะมาแบบว่าแอปหรือว่ามาอะไรที่ดูไม่จริงใจอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยคุณต้องรักษาชื่อเสียงของคุณเนี่ยคือยิ่งชีพเลยนะคะอ่าโอเคคนบ้านเดียวกันค่ะครูฮันนี่โอเคสวัสดีนะคะคุณจิตติรัตน์นะคะคนบ้านเดียวกันจังหวัดเพชรบูรณ์จ้าฟังครูแล้วอะไรนะคะเนี่ยคุณปวริสาบอกว่าฟังครูแล้วจริงใจชอบมากเลยค่ะยิ่งดูยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นครูสวยมากๆขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะอยากไปเรียนค่ะครูนะคะครูฮันนี่คุณพัฒนันใช่ไหมอยากมาเรียนอ่าโอเคถ้าใครอยากมาเรียนนะคะครูจะมีจัดเวิร์กช็อปอีกทีเนี่ย คือวันที่ สิบเจ็ด มกรานะคะครูนี่จะจัดเวิร์กช็อปเป็นเวิร์กช็อปในการสอนทำไลฟ์นะคะทำไลฟ์ก็คือจัดไฟอย่างในสตูดิโอตอนนี้ครูจัดไฟคือเป็นที่ระเบียงข้างนอกใช่ไหมมันก็จะควบคุมไฟไม่ได้เยอะเท่ากับข้างในสตูดิโอนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ครูไลฟ์เนี่ยครูจะนั่งไลฟ์อยู่ในสตูดิโอก็จะสอนวิธีการจัดไฟสอนวิธีการทำไลฟ์คือทุกอย่างอย่างละเอียดคือเรียนเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวหนึ่งวันเต็มๆนะคะ จะจัดเรียนเนี่ยวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะรับแค่ สิบ คนเท่านั้นแล้วก็น่าจะจัดแค่รุ่นเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจ ให้สมัครเข้ามาเลยนะคะพิมพ์สมัครในนี้ก็ได้หรือว่า inbox เข้าไปก็ได้นะคะวันนี้ครูให้ราคาพิเศษนะคะราคา ห้าหมื่น บาทจากราคาเต็ม หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะรับแค่ สิบ คนเท่านั้นใครสนใจรีบสมัครมาเลยนะคะ อ่ะโอเคคนเพชรบูรณ์สวยทุกคนค่ะจ้าขอบคุณค่ะคุณพี่ปอบอกว่าชอบค่ะติดตามครูตลอดเลยขอบคุณมากนะจ๊ะขอบคุณมากอ่ะโอเค อ่ะวันนี้ครูขอมาสั้นๆนะคะแล้วก็อ่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการขายของออนไลน์เนี่ยครูมีคอร์สนะคะที่ชื่อว่าคอร์สเงินล้านออนไลน์นะคะก็ใครดูไลฟ์นี้อยู่ครูให้ราคาพิเศษแล้วกันนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทเฉพาะในไลฟ์นี้นะคะจากราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย นะคะคอร์สเงินล้านออนไลน์คอร์สนี้จะสอนเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ คือเงินล้านไม่ได้ยากเลยนะอย่างครูนี่เองเนี่ยก็ก็ทำเงินล้านจากออนไลน์มาแล้วนะคะคือคำว่าทำเงินล้านจากออนไลน์หมายถึงอะไรหมายความว่าโอเคบางครั้งเนี่ยครูนี่จัดเวิร์กช็อปก็จริงก็คือเอาคนมาเจอตัวใช่ไหมมีนักเรียนมาเจอตัวหรือบางทีเนี่ยขายของนะคะขายขนตาขายสติกเกอร์ติดตาทำตาสองชั้นอย่างเงี้ยส่งไปให้แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าครูอันนี้ทำออนไลน์ไม่เป็นนี่คือความหมายของการทำเงินจากออนไลน์มันไม่ได้หมายความว่าเอ่อ มันจะต้องมาจากการขายของอย่างเดียวการทำเงินจากออนไลน์มันสามารถเกิดได้จากหลายวิธีนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้คือการที่คุณใช้ออนไลน์เนี่ยคือใช้มันเนี่ยทำให้คนรู้จักคุณ get ไหมเข้าใจปะทำใช้ออนไลน์เพื่อให้คนรู้จักคุณ โอเคไหมคะซึ่งเรื่องเหล่านี้ครูสอนไว้ในคอร์สเงินล้านออนไลน์ซึ่งครูพิสูจแล้วนะพิสูจน์แล้วว่าข้อมูลที่ครูสอนในคอร์สนั้นเอามาใช้ได้จริงแล้วครูนี่ก็ทำเงินจากตรงนั้นมาแล้วจริงๆนะคะอ่ะเงินล้านคือแบบมันเป็นเรื่องง่ายมากมันเป็นเรื่องง่ายมากนะคะถ้าคุณรู้วิธีในการทำออนไลน์ คุณจะทำเงินล้านได้โอเคไหมแล้วจริงๆแล้วนะคะกฎเนี่ยมันมีทั้งหมดห้ากฎทองของการทำออนไลน์นะคะไปเรียนในคอร์สนั้นครูสอนไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะอ่ะโอเคไลฟ์นี้ครูมาสั้นๆแล้วก็ ฝากไว้นะใครอยากจะเรียนเวิร์กช็อปนะคะการทำไลฟ์ก็สมัครเข้ามานะคะราคาพิเศษวันนี้นะ ห้าหมื่น บาทจากราคาเต็ม หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วมาเรียนเจอกันวันที่ สิบเจ็ด มกราคมใครสนใจคอร์สเกี่ยวกับการ ทำออนไลน์นะคะให้ได้เงินล้านนะคะหรือว่าการขายของออนไลน์เนี่ยก็ไปเรียนในคอร์สเงินล้านออนไลน์นะคะคืนนี้ราคาพิเศษ สี่พันห้าร้อย บาทให้แค่วันนี้นะถึงกี่โมงให้แค่วันนี้ถึงแค่สองทุ่มเท่านั้นนะคะโอเคนะอ่ะทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาฟังแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าบ๊ายบายไปละ